สวัสดีค่ะ ทุกคนต่างมีความฝันนะคะ แต่หลายคนกลับไม่ถึงฝันเพราะต้นทุนชีวิตน้อย การมองหาทุนการศึกษาจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนการศึกษาของเราให้ก้าวไปถึงฝันได้ค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำการหาทุนการศึกษาสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าถ้าจะหาทุนการศึกษานั้นจะต้องมีวิธีหรือว่าขั้นตอนแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะต้องหาข้อมูลติดตามข่าวสารหรือประกาศให้ทุนการศึกษาจากสถาบันต่างๆนะคะ รวมไปถึงสอบถามข้อมูลจากผู้ที่เคยได้รับทุนมาก่อน หรือบางคนที่เคยได้รับทุนอาจจะมีรีวิวให้คำแนะนำต่างๆได้ค่ะ เช่น เคล็ดลับหรือว่าข้อมูลในการรับสมัครทุนต่างๆค่ะ ขั้นที่สองค่ะ เราจะต้องทำความรู้จักทุน หลักเกณฑ์ เงื่อนไขในการขอทุน และคุณสมบัติของผู้ที่สามารถยื่นขอทุนได้ ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องดูความเหมาะสมของการขอทุนของเราด้วยนะคะ ซึ่งพี่นะคะก็อยากจะบอกว่าทุนเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทเลยนะคะ แต่ละทุนนะคะก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ทุนเต็มจำนวน ทุนครึ่งจำนวนนะคะ ทุนที่ต้องกลับมาใช้ทุน ทุนที่จำกัดสาขาเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดให้ดีด้วยนะคะ ขั้นที่สามนะคะ เตรียมกรอกใบสมัครทุน และเอกสารที่เกี่ยวข้องอื่นๆ อย่างเช่น หลักฐานการศึกษาหรือใบแสดงผลการเรียน เอกสารส่วนตัว แบบฟอร์มใบสมัครยื่นขอทุน แฟ้มสะสมงาน และอาจจะต้องมีผลการสอบเพื่อวัดความสามารถทางด้านภาษาอีกด้วยค่ะ ขั้นที่สี่ค่ะ ส่งใบสมัครและก็ติดตามประกาศผล รายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกนะคะ หากน้องๆได้ยื่นเอกสารไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับคำยืนยันนะคะ หรือการตอบรับอีเมลว่าได้รับเอกสาร กรณีส่งเอกสารไปทางออนไลน์นะคะ เพื่อความชัวร์ควรโทรไปสอบถามว่าสถาบันที่ได้รับใบสมัครของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวกระบวนการสัมภาษณ์ในขั้นต่อไปค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ สิ่งที่จะต้องทำขณะรอผลประกาศผู้ผ่านคัดเลือกนะคะ คือเราจะต้องทำความเข้าใจในขั้นตอนของการทำสัญญารับทุนต่างๆให้ชัดเจนนะคะ เช่น ข้อผูกพัน ระเบียบหลักเกณฑ์การเบิกทุน หลักการปฏิบัติตนของนักเรียนทุน และเงื่อนไขการรักษาสถานะนักเรียนทุนตลอดระยะเวลาการรับทุนค่ะ หรือเมื่อจบการศึกษาแล้วเราจะต้องใช้ทุนอย่างไรบ้าง สำหรับในบทเรียนถัดไปพี่ก็จะพาน้องๆไปรู้จักประเภทของทุนการศึกษาในปัจจุบันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ เดินหน้าเข้าหาโอกาสทางการศึกษา และคว้าทุนเพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกันเถอะค่ะ